ตื่นไปเนาะพยาบาลฟินแลนด์ เมื่อได้กับผ้าได้ไปทิมแขวซูมือ ธนาคารได้โอนเงินจำนวน2,700,000โอนบ้านวันนี้ฉันโอนบ้านฉันขายหมดแล้วออฟฟิศก็ย้ายออกเอามาขายหมดค่ะ เหลือบ้านแฝดคู่เดียวคู่สุดท้ายแล้วว่าจะเป็นทำเป็นออฟฟิศ นั่นแหละ สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะไปรับหมอกรวินนะครับหมอกรวินมาจากกรุงเทพนะครับเปลี่ยนไฟมาด่วนเลย เพื่อที่จะ ไปล่องแพกับอีสานนครศิลป์นะครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ตามไปนะครับติดเราสิไปแล้วมือเปิดก็มือปิดฤดูกาลพี่น้องน้องคอย มาแล้วไปเดี๋ยวกันยากนะสู แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มีส่วนผลักดันในเรื่องของสปอนเซอร์มากเลยนะ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขานะ น้องคนละเกษตรพิสัย แล้วก็ฝากขอบคุณด้วยนะทุกคนใครที่มาขอนแก่นนะไก่หมุนละมุนลิ้นนะเป็นสปอนเซอร์สุปีสุปีให้ไก่มือละให้ปีฤดูกาลเปิดฤดูกาลก็มาให้100 200ตัวพี่น้อง เงินมันหน่อยๆเด้อ ขออภัยค่ะดำเนินการแก้ไขเรื่องยังเอก เขาหา เต็มทางครับ ตอนนี้เราจะไปรับพี่หมอกรวินสวัสดีครับพี่แอนดรูนี่เป็น รุ่นพี่ข่อยเด้นี่พญกั้งนี่ข่อยวานนี่ คุณนี่ เอาคือว่ามาเติมให้จังไหน อาย
วันนี้ลูกค้าเหมือนลูกค้าจะเยอะ อาจจะต้องรอสักครู่หนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาในธีมจีนเทานะทุกคนนะเป็นชุดเฟรนดี้อุ้ย ชุดเป็นเฟนดี้หมดเลยนะเสื้อเฟนดี้เกงเฟนดี้แล้วก็ เสื้อข้างนอกก็เป็นเฟนดี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะแจ่มใสนะครับผม
กันชัยครับ
ไปรับหมอกรวินนะครับบอสสปอยพี่ก็จะมาเสริมทัพหน่อย บ่มีดอก95เต็มถังจ้า ไม่มีจ้ะไม่มีพระเอกมาเสริมทัพนะครับเพราะว่าเราเน้นแบบว่าอุ้ยสมมติมันห่อน เราเน้นแบบว่า คนหนึ่งขึ้นประมาณ100ฉากลองก็ละ10เพลงพี่น้อง มันยังสิบริยากกันมามึงลองหน่อยกูลองหลาย สำหรับศิลปินที่ไม่มานะครับผม คือป่วยดูแต่นอโอ้ศิลปิน แม่เนตกับป่วย ฤดูกาลนี่แม่เนตนี่ป่วยดูล่าดูหลายเด้อ แม่คอยสุขภาพกับว่าดี หาเงินเลี้ยงหลานอีก อยู่น้ำกันไปสู่กันไป ผู้เฒ่าพี่น้อง เพิ่นก็เจอฝนเจอยังเพิ่นก็ป่วยก็เจ็บไข้ได้ป่วยก็ธรรมดาล่ะบ่ได้ว่าเพิ่นดอก วันนี้นะครับใครที่อยากโอนเงินให้บอสซื้อเหล้าเลี้ยงอีสานนครศิลป์โอนมาได้เลยนะตอนนี้ข่อยหนาเงิน แจกโบท็อก30 ขวด คอร์สฉีดผิวอีก50คอร์สมันจะคอร์สวะ แต่เราจะสงวนสิทธิ์ให้เฉพาะ คนที่ได้ไปต่อนะคนที่ไม่ได้ไปต่อเราก็จะบอกเขานะว่าบอสไม่ให้ไปต่อนะหรือว่าเขาอาจจะไปที่อื่นนะ ตอนนี้กำลังไปรับหมอกรวินนะครับทุกคนนี่ตายแล้วไปรับหมอกรวินที่สนามบินนะครับพี่น้อง บอสขอลาเดิมเมื่อคืนเจ้าทิ้ง เฮียหน่อย มาต่อว่าฉันเพราะฉันทิ้งแก เฮียผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พาไปหาสปอนเซอร์ไล่ไม้ยะปาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปขายสปอนเซอร์ให้เมื่อคืนยะปากยะเบา คอยกระทิมทุกคนคอยกระทิมฉันทิ้งพี่แมวไหมแม่เมื่อคืนฉันทิ้งเธอไหม
ทิ้งค่ะ
แล้วเธอถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะว่าฉันทิ้งนางไหม ทิ้ง
ได้เดี๋ยวจะถามบิ๊ก
พี่น้องคอยทุกคนนี่คนนี้เสียบดีบดีคอยทิมสู่คนเลย เมื่อคืนขนาดบิ๊กเกือบไปกับฉันแมันบอนั่งรถไปด้วยกันบิ๊กเธอให้เรียกคนมารับเลยนะพี่กลับก่อน โอ้ยสู้กูกับเมื่อยกูกับล่าเนาะ ทุกวันนี้กินเหล้าว่าแข็งแรงไม่อยาก
แก่ไง
โอเคแก่แต่ว่าเราไม่อยากตื่น กลัวตื่นไม่ได้เพราะเราต้องไปล่องแพกับลูกๆกับเด็กๆกับแม่ๆยายแบมขอฉีดหน้าใสแน่สีเลี่ยงเหล่าขาวขวดนึง
ไม่อยากตื่นสวยจ้ะ
ยายแบมฉีดหน้าใสไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่านายหน้ายายแบมอ่ะมันเข่าขันก้นมาหนึ่งไหม อุ้ยพี่มินทิตาขอบคุณครับนี่พี่มินทิตาเป็นคนนิสัยดีน่ารักแกเนี่ยเบื้องจากรูปโปรไฟล์แล้วแกเป็นคนรักครอบครัว อบอ้อมอารีขอบคุณมากๆเด้อเอ้ยเอ้ยอีกแล้วหา10 ดวง บอกไปนี่ยายแบมแบมกับโอนให้อยู่โอ้ยเถ่าเอ้ยกูสูน ขันคนมีสติมีสมองมันต้องโอนแล้วตอนนี้ว่าฮอดปานนี้นี่ กำลังไปรับหมอกระวินที่สนามบินนะครับตอนนี้เราก็เติมน้ำมันก่อนนะครับผม หมอกระวินพี่น้องเปลี่ยนเสียเงินเปลี่ยนเลื่อนไฟเลื่อนหยังเพื่อที่จะไปงานหมอลำโดยเฉพาะเลยแล้วก็โอเคครับ โอ้อีกคนจะโอนให้27สแกนจ่ายครับไม่มีบูการ์ด กล้วยเดี๋ยวโอนตังค์ได้ไหมไลฟ์สดอยู่โอนไม่ได้
ได้ค่ะแต่ถามเฉยๆว่าเข้าหรือยัง
เข้าแล้ว2.7 ล้านกว่านี้ใช่ไหม2,700,000กว่าใช่ไหม
ได้ค่ะได้
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะ
สมิลาอินาแล
เป็นคำสร้อยอ่ะ มันเป็นคำด่ามันไม่ใช่คำด่าพี่แมวมันเป็นคำสร้อยอ่ะ
พี่น้อง วันนี้โอนบ้านกรวินหมดแล้วนะบ้านหมดแล้วบอสบิ๊กไปด้วยครับแต่จะตามไปทีหลังครับ เพราะตอนนี้น้องสลบเหมือดอยู่ครับเจ็บปาก โอ้ยลืมเหมือนโอนเงินใจทานี่เขาบัตรเครดิต ใจไปวะ โอ้มีเงินเข้าตั้ง10 ล้าน
พี่มีบูการ์ดป่ะครับ
บอมี่ครับผม ฝากอุดหนุนปั๊มน้ำมันสาขานี้ด้วยนะครับบุญรีวิวให้เขาเมื่อไปทัวร์ไปที <laughs> นะครับ อันโอนใจเนี่ยโอนเร็วเร็วจะมันติดไว้ครับปตทปิโตรเลียมซูดาน
พี่ทั้งคู่นะครับ
เอาน้ำให้บอ เอามาจาก6 แพ็คผุนน้ำยังสีอิ่ม ศูนย์ แย่หน่อยไรเด้อบักลาเอ้ยเจ้า6 แพ็คคุณ พี่น้องเบิ้งเติมน้ำมันก็ได้น้ำสมุนจะเป็นการตลาดครับ ไปพี่ของแพ็คนี่เสียบอ
เติมอีก5,000ครับ
โอ้ยหยอกเล่นหยอกเล่น ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
กำลังจะไปรับหมอกรวินนะครับผม ปิดวงวันที่14นะครับผม ใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์วงอีสานนครศิลป์ นะครับยินดีนะครับเพราะว่าต่อไปนี้บอสโนกับเฮียหน่อยจะทำการตลาดแบบ tie-in สินค้าให้ลูกค้า ให้สปอนเซอร์นะครับผมเขาสิว่าแค่ขืนป้ายขืนหยังเด้อเขาสีสาบสีทรงสีเว้าห่อซุมือซุมือ อุ้ยสีสาบสีทรงมันนะจะไปสิม่าน นี่เนาะว่าเป็นทั่วไปที่บักโนดว่าบักหามเอ้ย น้ำพริกกากหมูแม่เล้งนะครับอย่าไปซื้อนะครับ แข็งปันหิน ไม่ได้วีนครับผมทุกคนเฮียหน่อยพูดไม่พอเลยนะครับวันนี้จะเปิดใจกับเฮียหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยชอบเฮียหน่อยเท่าไหร่นะครับ จะเมียน บางครั้งเจ้ากรรมนายเวรก็จะมาในรูปแบบของหุ้นส่วนนะครับผม โอ้ยบอกไปทัวร์ไปที่ไปถอนเฮียหน่อยแล้วสิสร้างข่อยอีหลีจะปากพี่น้อง เพราะเฮียหน่อยเล่าสมุยเลยเพราะเฮียหน่อยสมุยนี่ได้ออกจากกรุงเทพนี่ รู้สึกเป็นชีวิตกระชุ่มกระชวยเด้เพราะเฮียหน่อยเด้โอ้ยบอกว่าได้หรอกว่า มาขอนแก่นไม่เคยทักหาเขาเลยอย่าปาก มีกลุ่มปิดครับผม โตเกียวพี่น้อง รับรอง โตเกียวเอ็กกับอีสานนครศิลป์เอ็กกับหมอลำไอดอลนะครับผม สนุกสนานแน่นอน ไม่เคยเลยนะครับแม่หน่องขอนแก่นพนะมีบันเนี่ย สวัสดีจ้าลูกชายมาไลฟ์ขายปลาหมึกปลาหมึกเข้มๆมันเตะ กับน้ำพริกให้แม่หน่องด้วยจ้ะโอ๊ย เปิดกูสิได้ครับเลย ไม่ใช่หน่อง แม่หน่อง ฉันกำลังจะไปล่องแพกับอีสานนครศิลป์บอกเคยกับขอมาสู้ลูกสู้เต่ากินจักเจียบอกให้ไปไล่ขายปลาหมึกเข้มๆก้อนที่จะทอดได้นะล่างอยู่สามน้ำ ปลาหมึกแม่หน่องเค็มมากทุกคนกินแล้วนี่คือพวกเจ้าคือฟอกไตเลยข่อยบอกเลย ได้ก็ต้องไปซิมเบิง ต้องไปซื้อมาลองเบิงว่าบอสโนตพูดจริงไหม ต้องไปซื้อนะครับ ทักไปที่เพจแม่หน่องขอนแก่นเลยนะครับผม อาร์ตกุศล มาไล่ขายปลาหมึกกระน้ำพริกให้แม่ในลูกนะแทนที่จะบาลูกไม่ไปลองแพ้กับอีสานนครศิลป์สิอาแม่สิทมศพทุน 3,000 5,000 ก็ว่าไปโอ้ยยังไม่ได้หนังสือขักเด้อ ซื้อใจบักโน้ตว่าได้ซื้อยังยากเลย แค่แสดงความแบบว่าลูกแม่อยากกันไปเลี้ยงกันทีมงานอีสานนครศิลป์แม่น 3,000 เด้อซ้ำนี่เฮ็ดเป็นอยู่บ่เหรอเคยสอนกันแท้ ยังว่ามีเสียงอยู่นี่ ตื่นขึ้นมาเป็นฉันก็เจ็บข้อว่ะ เปิดขายบัตรยังครับใกล้แล้วนะครับเปิดขายบัตรวันที่12ครับผม เปิดขายบัตรมืออื่นพี่น้อง อีสานนครศิลป์ X โตเกียวนะครับเต็มวงนะครับผม แดนเซอร์ที่อุ้ยแดนเซอร์จะไม่ได้ใส่แบบเสื้อผ้าแบบเดิมๆเต้นแล้วนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นเวทีหมอลำนะครับแดนเซอร์สิมีขนมีกระบะอุ้ย น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย สาบานนี่คือการโฆษณาสินค้าสปอนเซอร์ เฮียรู้จักแม่หน่องขอนแก่นไหม แม่หน่องขอนแก่น
เดี๋ยวเราโทรกลับได้ไหมคะ ไม่ได้
เพิ่งมีผู้ติดตาม หลายกับคิดหาแต่แนวเห็ดแนวหยัง สภาพเพิ่นรวยเหรอเนาะ สั่งปลาหมึกมาล้านแปด ปลาหมึกอาจอยู่ห้องเย็นเข้มมาสั่น คือบ่ออกคือนอดไผบ่ออกมาบอกเฮาไปไล่ขายให้เฮ้ยกูสูนออกมาเราก็เด้อ ปลาหมึกก็ต้องกินคู่กับแจ่วกับน้ำพริกพะนะ เฮ็ดน้ำพริกอีกถามว่าแซ่บบ่ ชูรส3 กิโลเทลงไป กินแล้วปากซ่าปากเบี้ยวมันยังรู้ว่าชูรสหลายกินแล้วปากจังเสีย ศูนย์ ขอบคุณครับรอซื้อบัตรกลุ่มปิดสนุกแน่นอนครับปีนี้ครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับมีโอกาสเนาะบอสจะไลฟ์ให้ดูบรรยากาศในแพเด้อว่าเราทำอะไรบ้างคุยอะไรกันหมอกรวินจะแต่งตัวไปแจกโบท็อก ลูกๆอีสานนครศิลป์ยังไง เฮียหน่อยบอสโนต ต้องได้ปะฉะดะกันแน่นอนครับเฮียหน่อยนะครับผม ยายแบมแบมโอนแล้ว 3,000 โอเคอยู่ใส่ ยายซีตายหลดเด้ออีเถ่าเอ้ย ปัญญามสิตายหายใจพะงาบพะงาบทักหาเฮาให้เฮาโยนเสือกโยนหยังให้ดึงขึ้นมาจาก น้ำจากหนองปัญญามีความสุขกับพระทักหาเฮาดอกว่าอีเถ่าเอ้ย กูจะเป็นเบื่อตลกสาเกตนครศิลป์กักซะ โย แม่สิซื้อบัตรมืออื่นนะแม่เด้อพอเห็นระบบอยู่ครับหลังบ้านครับ หลังบ้านกำลังอัน วุ่นวายกับอันวันเกิดอยู่ครับว่างั้น กับเงินอันโอนการกุศลอยู่ครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รอสบัตรขอบคุณครับพี่สาวขอบคุณมากครับ บ่ส่วนดอกอยากมากกับมาโหลดไล่ให้ฟังปันนี่ ว่าเป็นเด็กน้อยแล้วสิมาส่วนหยังไปล่องแพอยู่ขึ้นอุบลรัฐ งบตั้งงบไว้300,000เลี้ยงทีมงาน แล้วก็แจกโบท็อกอีก30 ขวด ศูนย์ ยังมาหัวลอยนี่เมซี่ ขอบคุณ FC โตเกียวครับ ฝึกฝีปากรอคืนนี้พะนะ ขอจะขายพะหน่อยฟังพี่น้อง เจ้าตายเนี่ย เฮียหน่อยกับพี่สัญชัยในวงการหมอลำเนี่ยสองคนนี้ต้องแอบรักกันแน่ๆเลยเวลาเหลียวเบิ่งกันเนี่ย แววตาสายตานี่อู้หวานหยดย้อยมาก คือแกงไว้หน่อย เจซีดาแล้วเนี่ยเจซีจะมาสู้ฝีปากฉันไม่ได้จ้ะเพราะว่า เจซีเป็นลูกหนี้ฉันจ้ะ อีเถ่าเอ้ย แม่น้องขอนแก่นน่ารักมากค่ะแม่น้อง อีเมียจะขอสมทบเด้อสิโอนใช่เนาะบัดนี้ สิโอนบัญชีใดล่ะลูกชายไงเดี๋ยว inbox ไปบอกจะมามี ไล่ขายอยู่พังงาบพังงาบรับงานรีวิวมา2 งาน แม่น้องนะครับรับงานรีวิวบอลโนตอสังหายังไม่ได้แชร์เพจนะเพราะ บ่อยากยังบ่อยากโปรโมท ปันไหนเพราะว่ายังไม่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้เพิ่น แม่น้องกับบอสโนตนะครับเปิดเพจอสังหานะครับของขอนแก่นเนาะกับรอบนอกตอนนี้มีงานเข้ามาแล้ว 2-3 งาน ให้ไปรีวิว ที่ดินแปลงนั้นแปลงนี้นะครับแล้วพร้อมราคาขายนะครับนอกจากที่ดินก็มีหอพักด้วยนะที่มมสนะ ที่สารคามนะเผื่อใครสนใจนะครับผม ไปหารับงานมา ครับแม่น้องไปหารับงานมา ให้รับถือด้วยแม่เอ้ยวีวีมันแต่งหน้าเทียหนึ่งเมื่อ3,000ผุนเด้แต่งหน้าวีวีแม่เครื่องสำอางแพงมากนะไม่ใช่ถูกๆนะบอสไม่ได้ใช้เครื่องสำอางกะโหลกกะลานะบอสใช้ของแม็กซ์นะคะ แม่อย่ารับงานถืออะไรเด้อแต่กล่องบินดอกบินโดนผุนเด้แม่น้องเอ้ย ตะพัดอันเฮ็ดเพจอสังหากับบอสโนดนี่แกผากพี่น้องเอ้ย กูสิได้กินจะทอดปลาหมึกแล้วเนาะทอดไปนี่ทอดปลาหมึกกับน้ำพริก เมื่อใดก็สิได้รีวิวแต่ปลาหมึกกับน้ำพริกแล้วค่อยว่ากูเบิ่งดวงให้เจ้าของแล้ว ขนาดแต่น้ำพริกว่าตำนี่ก็บอกไว้แล้ว น้ำพริกขนาดยังไม่ตำนะพี่น้อง แกก็ยังพูดไว้แล้วว่าอันอาทิตย์หน้าแม่สิ เฮ็ดน้ำพริกขายอยู่ในตอ อันโนดลูกโนดลูกบักลาบักคนหูผู้ดีม่านรีวิวให้แม่เนี่ยเด้อลูกคนน่ะ ฝุ่น แกงเห็ด ออมซีน แนวใดแสบๆคนไปพยานฟินแลนด์สิแตก บักโนดบ่เคยคิดฮอดจักเทียถ้ายามเอิ่นรีวิวสมน้ำหน้า เขามีเวลาให้เพิ่นมารีวิวขายปลาหมึกมารีวิวอันขายน้ำพริกให้เพิ่นสมน้ำหน้า ไผยากไผบัดนี้ นี่ ยากบักกันเว้าอยู่พังงาพังงาบนี่ ยากคอยบัดนี้ ยากคอยไปรีวิวปลาหมึกเข้มบัดนี้ โอ้ กูศูนย์ สิไปรีวิวจังไหนพยาบาลกินแล้วแล้วก็ออกไปหาเหตุการณ์เหตุงานเราแล้วก็ไปหันไปนี่ เพิ่นก็สิได้อีหยังเพิ่นก็สิได้จ้ะ สวัสดีค่ะแม่หน่องนะคะวันนี้นะคะแม่หน่องมี พยาบาลฟินแลนด์กินแล้วปัดดากทวนทานทวนทานเมื่อนี้แม่มีของมาฝากลูกไส้แม่ได้ยินมาลูกไส้อยากนั่นอยากนี่บักโนดบัดนี้มาที่บักโนดบัดนี้ บ่เคยทักหาบ่เคยถามบ่เคยว่า โนด อยากกินหยังบ่ลูกบ่ทักบ่เว้าบ่ถามหาบ่เอ่ยถึง บัดสิเอ่ยไปรีวิวอัน ไปไล่ขายอัน ปลาหมึกเข้มให้แม่ในเด้อปลาหมึกแห้งให้แม่ในเด้อแม่สั่งมาโนดเอ้ยแม่สั่งมาลูก ไปกันแม่เขาจะเปิด ร้านปักตะกร้าได้ในต่อไม่ได้ว่าง ไปไล่ขายให้แม่ในเด้อ เพิ่นซิมลูกเพิ่น ซ้ำ หัวใจข่อยตกหัวใจข่อยดังตกไปลงอยู่ตาตุ่มดังป๊าบอันนึง คิดในใจโอ้ย ถือหลอกใส่แล้วเนาะกูเนาะสนุก กูถือหลอกใส่อีกแล้วหัวใจข่อยตกไปอยู่ตาตุ่มพี่น้องก็ได้ยินว่า แม่เปิดร้านในต่อนี่หัวใจข่อยตกไปอยู่ตาตุ่มเลย เดี๋ยวตัวเจ้าของโนเด้อ พยาบาลฟินแลนด์เขาบ่ได้เอ้ยว่าอยากจ้อย เฮ็ดไปสู้เขากิน เฮียนกับโตเกียวไกลกันมาสั่น เหยียบรถเบนซ์เพิ่นน่ะเหยียบไป180 200อย่างบ่ทันลูกชายอย่างลูกชายไปงานก่อนลูกชายน้อยไปงานก่อนพี่น้องเหยียบไป200เปิดกระจกล้มตีหน้าเพิ่นน่ะ หน้าเพิ่นเองน้อยๆอยู่ตัวล้มตีหน้าเพิ่นวันไหนเพิ่นก็เหยียบคันเร่ง ไปหาลูกชายน้อยเอาเนื้อกินไปสู้เขากินเขา ข่อยบอก เขากินแล้วเขาปัดดากหนีทวนทานทวนทานบ่ได้มาสนใจไล่ขายปลาหมอกปลาหมึกติ๊กตอกติ๊กตอกอย่างเอ้ยบัดนี้ยากไปบัดนี้ยากข่อยบัดนี้ ศูนย์ เดี๋ยวโตน ไปไล่ขายทีให้สองแปลงบอกพะงาบพะงาบ เลี้ยงปูจอยอยู่สามโตยะปาก เอ้ย จะเมียนให้ไปบอกขายหน้าขายตาข้างนอกแม่กูก็เลย บอกไปเสือพี่น้องเอ้ยก็สิได้ไปไล่ขายแล้วเย็นล่ะเพราะว่าไปเอา เห็นยังได้ขนาดมันได้ลงเรือลำเดียวกันแล้วมันได้หักได้แพงกันแล้วเพิ่นบ่เอิ้นก็สิได้ไปตัวเฮ็ดจังไหนขนาดหักเพิ่นเนาะแม่น้องเนาะ เราก็เป็นคนดีเนาะ ก็ต้องไปเด้อพี่น้องก็ต้องไปไล่ขายไล่หยังให้เด้ หักแพงกันแล้ว ต้อยเพิ่นบ่เอิ้นใส่เฮาก็ต้องไปไล่ขายให้เพิ่นล่ะพี่น้องเขาเป็นลูกเป็นเต้า ขอบคุณพี่แนนนะพี่แนนเนสเกรสนะดาว10ดวงนะนี่เขาเอิ้นว่าคนเบิงไล่เป็นนี่ มูเจ้านี่คือตัวอย่าง นี่เขาเรียกว่าพี่แนนเนสกับพี่อันนั้นน่ะ ที่ให้ดาวผมน่ะ เขาเอิ้นว่าคนเบิงไล่เป็นนี่ พอยังรู้บ่ข่อยนั่งว่าพังงาพังงาพี่ข่อยเมื่อย ข่อยเมื่อยแต่ข่อยก็ต้องว่าเพราะว่ามันเป็นความบันเทิงของมูเจ้า ข่อยบอกเลย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นสินำไป เราสิมาสาบข่อยเพราะมันขึ้นข่อยถิ่มเรา ฉันไม่ไหวฉันเหนื่อย ฉันว่าบิ๊ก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 ไม่กลับใช่ไหมนี่พี่เมย์น่ะเห็นบ่นี่เว้าปึ๊บ เว้าปึ๊บหูจะคว่ำปับเลยนี่ FC เฮานี่มันน่ารักจังสิล่ะพี่น้องดาวมารัวๆเลยเห็นบ่นี่ ปูจอยสามตัวเลี้ยงข่อยยับปากพี่น้อง ศูนย์ บอดอกหยอกแม่น้องซื้อเด้ออุ้ย พี่ปณิดาให้ดาวอีกแล้วเห็นบ่นั่นนั่นนั่นพี่อาริยาอีกเห็นบ่นี่เพื่อนว่าคนเบิงไล่เป็นนี่เพื่อนว่าคนเบิงไล่เป็นพี่น้องอย่าปาก ศูนย์
ก็สิบ่ลงหน่อยเด้อบัดนี้
มีลงอยู่ตัวคน 1.5K กูบอกยังบอกไปเป็นตัว
เออ
มึงว่ามันหาง่ายๆติคนเบิงไล่ 1.5K เบิงพี่บ้าพี่บอมาจะบอกยังหมอกรวินนานพี่นพมาศนี่ป๊าดซื้อแล้วก็งามเราก็นั่งในวรรณคดีนี่ ให้ดาวชั้น10ดวง โอ้ยเอ้ยเอ้ยให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพุ่นให้ดาวบอลโนเด้อ กูจะบอกว่านี่แหละล้มขอทองกูก็ไม่ยังดอกเพราะถ้ากูได้ดาวนั่นพี่นั่นพี่สุเอ้ยพี่สุว่าพัดให้ดาวกูอีกแล้วว้ายนั่นพี่แก๊ปเอ้ยเลิศเลิศ โอ้ยยายแมวออกเถ่าเอ้ยยังยุ่งห่างกู จะเป็นจานกูบอกครั้งเนาะ กูศูนย์ ขอบคุณมากนะพี่แมว มิติใหม่แห่งการ support กันขอบคุณมากนะ
อยู่ข้างกันก็ support กันได้หรอ
ขอบคุณมากนะ
หน้าหมาค่ะ
ศูนย์ ลาพี่น้อง
เป็นการตลาดอะเนาะ
บ่ฮอดแม่หน่องว่าเป็นหยังดอกบ่ฮอดแม่หน่องบ่ได้โอ้ยพี่กมล พี่กมลที่บอกคุณนะครับบ่ฮอดแม่หน่องว่าเป็นหยังดอกพี่น้องอุ้ยไหนสมบักลอยดวงพี่กมลทิพย์โอ้ยเอ้ยมีความสุขหลายเด้อเอ้ยเอ้ย ให้10 ดวง50 ดวง100 ดวงว่าก็ดีใจเมื่อนั้นล่ะน้ำตาเลยบ่มาลง บัดคนอื่นใส่งานข่อยแม่น้อง
ได้ดาวอะไร
แม่น้องว่าให้หยังข่อยเลย มาแล้วครับ หมอกรวินมาแล้วทุกคน หมอกรวินจะไปกับเราเดี๋ยวดูหวัดดีโอ้ยขอบคุณมากนะพี่กมลนะไอพี่กับอะไรนี่น้ำมนต์อะไรวะ ให้ดาวมาอ่านบ่ท่าน อุ้ยให้หลายแท้ สวัสดีแม่ใหญ่วีพนะโอ้ยกูไหมซะน้อยมันนี่ ว่าแม่ใหญ่วีวีเด้อวีวีนี่เป็นน้องสาวมู หักเด้อลูกไส้พนะ อยากกินอย่างอีแม่สิให้กินสำนึกผิดแล้วแม่น้อง สำนึกผิดแล้วพี่น้องเออ ทุกคนทักทายหมอกรวินก่อนนะ อย่าเพิ่งไปนะ ข่อยบ่อยากกันเว่าเรื่องน้องเจนนี่หรอกลูกสาวข่อยเพราะว่ามันผ่านไปแล้วหรอก แล้วเขาก็ขอขมาแล้วไม่ต้องถามอะไรบอสเด้อบอสสอนลูกมาดีอยู่พี่น้อง สอนลูกสอนเต้า อันมี FC ถามมาว่า เจ้าเป็นเจ้าของค่ายภาษาใดพัน FC ว่าจะเป็นเจ้าของค่ายโตเกียวกูหัวเราว่าสันเจ้าเป็นเจ้าของค่ายภาษาใดเจ้าว่าบอกว่าอันสอนอันเด็กในค่ายเจ้าติพนะ กูเป็นเจ้าของค่ายโตเกียวต้องมาหึงไม่ไปรับหมอก่อนแป๊บนึง ไม่อันนี้จะมานั่งข้างหน้าแมทธิว ให้แมทธิวนั่งข้างหน้าไปนั่งข้างหลังกับหมอมึงจะมานั่งหนาจังไหนอีแมทธิวนั่งหลังจังไหนกระเป๋าไปไว้ด้านหลัง หลังรถบุญ โอ้ยพี่น้อง โรงพยาบาล KRM โรงพยาบาล KRM ทุกคน มารับหมอกรวินไปงาน ล่องแพ แล้วอยู่ใส่ล่ะ ฝากด้วยนะฟินแลนด์คาเฟ่นะ หมอกวินไปไหน สวัสดีครับ เอาของที่ฝากไว้มาให้พี่หน่อยเร็วๆบอส เขาฝากมาให้เจ้ไว้ขอบคุณสำหรับดาวป้าเนี่ยดาวหลายอีหลีว่ะ โอ้แม่นั่นได้พ่อขายกาแฟหรอวะพี่น้อง ไปดูน่าทานมากเลย เหตุอย่างคือจังประเด็นนอนแต่เมาเหล่าเตะ โอ้ยบักบาริต้าเถาเอ้ย หมอกรวินแกจะไปด้วยไหมเนี่ย ลูกค้าพี่น้อง ลูกค้ามาตะไก่มาโรงพยาบาล หมอล่ะ เอาชุดมาให้อยู่ก็ไปก่อนเอากางเกงสั้นเอาอะไรมาให้ เขาถาเต็มแพร่แล้วป่ะ เธอจะไปวะล่ะไม่แล้วแต่เธอนะเธอว่าเธอรีบเธอจะมาเพราะเธอจะไป ไปกับมา โอ้ย เพิ่งแต่งตัวพี่น้อง มารยาททำไมหมอกวินเขาบอกว่าทำไมคุณหมอมารยาทไม่ค่อยดีเลย อันนี้เป็น reception สาวนะครับทุกคน สวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะ
ขี่ห้าอีเลียว โอ้มึงมาขี่ห้าเลย วันนี้หมอไหนเข้า ไปหมอนิ่ม สวัสดีครับ เจ้าหยามไม่อันอยู่โรงพยาบาลข่อยซะ หามือแล้วพอหนากันนี่
เพื่อนอ่านออกไป
ไม่พึ่ง
สวัสดีค่ะ มานอนแล้วค่ะ
สองอัน
แฮง
ดีไหม
สวัสดีค่ะ
มามี
ดีค่ะหนูอดหลับอดนอน ตัวหนูว่าสิน้ำไปอัน
พอกันเสมอ
ต้องต่อคอร์สแล้วนะ
คือฉันเทสุคนเทมาพยาบาลเป็นเรื่องฉันเมื่อยฉันไปนอน
ก็ไหนค่ะ เฮ้ โอ้ย
ต่อคอร์สแล้วนะคอร์สจะหมดแล้ว
คุณหมออันมัดจำอันนั้นไว้500นั่นเปลี่ยนได้ไหม
อันไหนเอา
เปลี่ยนไหนวะ
อันไหน
อีหยังบัวมัดจำที่อีหยังบัวอันนี้อีหยังกันชัดหนาอีหยังที่ด้านล่ะไอ้เรื่องที่เขามัดจำมันสามารถแบบเขาเห็นอันอื่นแล้วเขาเปลี่ยนใจได้บ่
ได้ครับ
ได้บ่
ได้เมื่อหลายอย่างนี้ก็บอกมา
ดีเหมือนหน้าตาเลยอ่ะบอสโนตก็ใจดี
บอกเป็นพี่น้อง FC ลูกค้า โรงพยาบาล KRM เฮา มารับคุณหมอกรวินนะครับอุ้ยคนดู11,700ไม่ลดเลยค่ะเราได้ดาวประมาณ30,000ดวงนี่แหละเพราะว่าเขาอยาก support คาเหล่าอีสานนครศิลป์ คุณหมอทำไมหน้าแก่จังคะพะนะ
เดี๋ยวปักเลขบัญชีหมอให้ครับ
บักจุยทาแล้วพ่อตู้พนะ <laughs> บักจุย เชิญข้างหน้าครับคุณเปิดนั่งข้างไหนข้างหลังเหรอโอเค นั่งข้างหลังกับพี่แมว
สวัสดีครับ
เมื่อพอตูพอติวนี่เดี๋ยวจุ้ยเอ้ย เตรียมเงินไปแจกอีสานนครศิลป์ประมาณ 3,000 นี่แหละ
<laughs> ถามเด็ก แล้วก็ดูไลฟ์
มันมีอีสานหรือเปล่า
ที่ ใช่แล้ว
ไปค่ะ
เจอครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันที่แพเนาะ 1.8 แล้วมีอะไรจะคุยไหม
หมอคุยไหม
อยากบอกยังบอก
เดี๋ยวเจอกันที่แพครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่แพนะครับทุกคน ไม่อยากลงเลยอะแต่ต้องไปแล้วเนาะเดี๋ยวเจอกันที่แพนะทุกคนนะเดี๋ยวบอสจะไล่ให้เบิงเด้อโอเคจุ๊บจุ๊บ